บางครั้งเรารู้ว่าเก้าสิบแล้วแต่ว่ามันมีบางมีจ่ายแล้วก็ติดภาระปัญหาจริงๆเราเป็นลูกค้าเก่าเคยจ่ายมาดีเราอาจจะมองว่ายังไม่เสีย
ใช่
กับบางราย
บางราย
ลูกค้า ลูกค้าดีจ่ายมาต่อแต่เริ่มมีปัญหา
ใช่แต่ลูกค้าบางรายแบบวงเงินมัน หนี้มันเยอะ แต่มัน
มันมันไม่ได้ขึ้นอยู่มันไม่ได้ขึ้นอยู่วงเงินอย่างเดียวนะคุณอย่าลืม
หกสิบก็ต้อง หนี้มันเยอะแล้วมันหกสิบแล้วมันต้องไปแล้วจะไปรอเก้าสิบเหมือนคนอื่นก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะจ่ายเงินดีก็เถอะ
มันมันอยู่ที่นิยามมันนิยามมันคือ เมื่อครบกำหนดแล้วผมจะเมื่อครบกำหนดนะคุณจะสามสิบวันและหกสิบวันก็ตามแต่เมื่อครบกำหนดเขาไม่จ่ายพอไม่จ่ายนี่นับหนึ่งถูกต้องไหม อ่านับหนึ่งคำถามคือเมื่อนับหนึ่งปั๊บไอ้สามสิบวันก็แล้วผัดนู่นผัดนี่อ้างนู่นอ้างนี่แล้วแต่หกสิบวันก็แล้วเฮ้ยเหมือนกับจะจ่ายแต่ยังไม่จ่ายพอมาถึงเก้าสิบวันเรามองว่าเริ่มจะเสียแล้ว อย่างนี้ถูกไหม แต่วงเงินยังไม่เต็มนะ ถูกไหม
ใช่
วงเงินยังไม่เต็มถึงวงเงินอาจจะยังไม่เกี่ยว ระยะเวลาการชำระต่างหากเป็นตัวตัวตั้ง นะฮะนี่เสียเรานับจากตรงนั้นนับจากวันที่ลูกค้าครบกำหนดชำระแล้ว ผ่านมาอาจจะหกสิบวันหรือเก้าสิบวันเนี่ย ถ้าเก็บไม่ได้มันเริ่มจะเป็นหนี้เสียที่เรารู้รับรู้ยังไงต่อในแง่เรารับรู้ไงต่อฮะ รับรู้ว่าลูกค้าเริ่มจะเป็นหนี้เสียแล้วทำไงต่อ ในแง่ เอ อาร์ คำตามนี้ก็ต้องต้องโทรตามด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะทำไงต่อ
ก็ถ้าเก้าสิบวันแล้วก็จะเริ่มประสานงานทำรับสภาพรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพย์เบรกปั๊บคุณย้ายไปตรงนี้นะ
<laughs> รับสภาพหนี้กับลูกค้า
รับสภาพนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแรง
เก้าสิบวันถ้าเก้าสิบวันหนูจะเริ่มมีการรับสภาพหนี้
ลูกค้ายอมเซ็นด้วย
ก็ทางเซลล์ก็จะไปเจรจากับลูกค้าอีกที
อืม
ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรอง
ใช่ค่ะ หรือจะเป็นแบบว่ารับชำระเป็นงวดงวดไปก่อนเพื่อที่จะ
อ่าแบ่งจ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคมีโนติสไปหาลูกค้าไหม มีจดหมายแจ้งเตือนอะไรไหม
มีค่ะ
กี่วันเราจะเริ่มเริ่มแจ้งจดหมายเตือนไป
เรา
ประมาณ
เราเราไม่ได้มีกำหนดตรงนั้นแต่ว่า
แน่นอนอืม
ใช่
แต่ว่าในความที่เราทวงเราจะทวงก่อนอ่าถ้าสมมติว่าในสมมติลูกค้าคนเนี้ยหกสิบวัน
อยู่ที่ว่ามันเยอะแค่ไหน
ลูกค้าเริ่มชำระละค้างชำระเลยสามสิบวันแล้วเบื้องต้น พอเลยปั๊บเราตามดิตามดิวนะดิวหกสิบวันและสามสิบวันที่เราให้เขาเนี่ยพอครบปั๊บเราก็ทบระหว่างนั้น ไม่จ่ายแล้วก็ตามมีการ follow ตาม
ใช่ค่ะ
พอหลังจากนั้นอีกสามสิบวัน จริงๆแล้วพอหลังจากนั้นครบกำหนดแล้วเนี่ยอีกสามสิบวันถ้าไม่ได้จริงๆแล้วจดหมายเตือนฉบับแรกต้องไปแล้วเราจะมีโทรตามแน่แต่หนังสือเตือนฉบับแรกควร warning ไป warning คือเตือนเพื่อเตือนกระตุ้นความความทรงจำอ่ะ จดหมายฉบับแรกอาจจะยังไม่แรงก็คือแค่ทดสอบ ให้รู้ว่าบริษัทเขารับรู้นะบริษัทกำลัง follow ตามเรื่องนี้อยู่นะ สำนวนในจดหมายอาจจะแค่เป็นเรียกจดหมายเหมือนจดหมายเตือนความจำอ่ะยังสำนวนยังไม่แรงใช่ป่ะ แล้วระหว่างนั้นเราก็ยังโทรตามอยู่ นั้นยังไม่ส่งเซลล์ถูกต้องไหม ยัง follow พอเริ่มจะหกสิบวันไม่ได้ปั๊บเราค่อยจะส่งเซลล์ออกไปใช่ไหมระหว่างที่ส่งเซลล์ออกไปจดหมายฉบับที่สองต้องไป จดหมายเตือนฉบับที่สองแต่ต้องสำนวนต้องแรงหน่อยนะในสำนวนจดหมายจะต้องมีสำนวนว่า ลูกค้าเนี่ยค้างชำระ เลยกำหนดหกสิบวันแล้ว เป็นเหตุให้บริษัทได้รับความเสียหาย เนี่ยต้องมีสำนวนนี้ฉะนั้นบริษัทสงวนสิทธิ์ที่จะคิดดอกเบี้ยนี่เขาดอกเบี้ยเราไม่อาจจะไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้คิดเขาจริงแต่ว่ามันเป็นเป็นทรูเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้รู้ว่าถ้าคุณไม่จ่ายมันมีผลเสียนะ และอาจจะลดวงเงินเครดิตนั่นคือบทลงโทษถูกไหม ถ้าถ้าคุณจ่ายปกติก็จบแต่ไม่จ่ายปั๊บมันจะวงเงินอาจจะลด ลดปั๊บมันก็ส่งผลถึงการสั่งซื้อสินค้าเขาอาจจะได้ยอดน้อยลงใช่ไหมและ อาจจะบางท่านบางรายยอดสูงหน่อย เราอาจจะเขียนต่อเพิ่มเติมว่าเราอาจจะงดการส่งสินค้าสั่งซื้อสั่งการขายสินค้าจนกว่าจะมีการเคลียร์ยอดหนี้เก่าก่อน
แล้วก็จะมีอ่าตัดส่วนลดใช่
อ่ะอันนี้ลักษณะนี้เขาเรียกเจรจาต่อรองเขาเรียกการใช้บทลงโทษนะ และแนะนำว่า ก่อนที่มีรับสภาพหนี้เนี่ยต้องควรจะมีจดหมายเตือนอย่างน้อยสองฉบับ แต่สองฉบับฉบับแรกต้องเริ่มที่สามสิบวันก่อน ไม่ได้รอให้หกสิบวันแล้วปล่อยเซลล์ไปแล้วไม่ได้ค่อยรับสภาพหนี้อันนั้นมันการติดต่อสื่อสารอ่ะ มันจะดูแล้วมันมันขาดช่วงนี่แนะนำนะฮะ อันที่สามเนี่ย แล้วสภาพหนี้ลูกค้าเคยถามว่าโอ้ต้องรับสภาพหนี้เหรอลูกค้าเคยถามไหม
มีบ้างค่ะ
มีบ้างผมแนะนำในสำนวนรับสภาพหนี้เนี่ยตรง heading มันเนี่ยให้เปลี่ยนไว้ใบปรับโครงสร้างหนี้ แต่ปรับโครงสร้างการชำระหนี้ นะ นะฮะมันจะมันจะช่วยให้ดูมัน soft หน่อย คุณอย่าลืมว่าถ้าไม่มีใบนี้เกิดขึ้นคือลูกค้าเนี่ย ร้อยทั้งร้อยก็คือขอแบ่งชำระแต่จะชำระได้หรือไม่หลังจากนั้นอีกเรื่องถูกต้องไหมอาจจะเช่นห้าแสนขอแบ่งชำระเป็นเวลาหนึ่งปีเดือนละกี่บาทใช่ป่ะแล้วคำถามคือในนั้นมันมีมีอะไรคือข้อบังคับถ้าเกิดลูกค้าไม่จ่ายใช่ป่ะเดี๋ยวจะมีเรื่องบันทึกข้อตกลงเดี๋ยวเข้ามาดูกันตรงนั้น นี่ไตเติ้ลให้ฟังก่อนโอเคไหม พอพอเข้าใจระระบบโครงสร้างมันนะแล้วลองลองดูว่าแนะนำแบบนี้เอาไปปรับใช้ในธุรกิจเราได้ป่ะ เรื่องหนึ่งหนังสือเตือนฉบับแรกไปใช้เตือนความจำได้เตือนความจำว่าเฮ้ยครบแล้วนะทำไมไม่จ่ายจ๊ะอะไรมานี้ใช่ป่ะ อันที่สองคือเฮ้ยไม่จ่ายไม่ได้นะเราเสียหายนะถ้าเสียหายเราจะอาจจะต้องทำมันหนึ่งสองสามนะให้เขารู้ว่าเขามีผลกระทบนะและดอกเบี้ยเราเดินแล้วนะ ใช่ป่ะดอกเบี้ยที่ใช้เนี่ยปกติเรามีคิดดอกลูกค้าไหม
เรามีเอกสารอยู่เรา น้อยคนที่ไม่เคย
แล้ววันรับสภาพนี่คิดดอกเบี้ยไหม
รับสภาพ เราก็ไม่มีถ้าเกิดลูกค้าจ่ายตรงนะคะแต่ถ้าเกิด
เออ ไม่ใช่รับสภาพนี่ไม่ตรงแล้วสิ
หมายถึงว่า